สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM ครับผม วันนี้เป็นตอนที่สองของ อี พี Overlord นะครับผม ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ไม่มีในอนิเมะแต่มีส่วนเสริมในนิยายนะครับผม หรือจะเป็นส่วนที่ในอนิเมะนั้นตัดออกไปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองของ Overlord ภาคที่สี่นะครับผม โดยตอนที่สองของ Overlord ภาคที่สี่ คือเนื้อหาของนิยายตั้งแต่หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกจนถึงหน้าที่สองร้อยสิบหก โดยมีเนื้อเรื่องเริ่มตั้งแต่บทที่สองอาณาจักรรีเอสทีเซ่ครับผมและจนจบบทที่สองนั่นเองครับผม ขอเกริ่นนิดหนึ่งก่อนนะครับ ในราชอาณาจักรและจักรวรรดิก็เช่นกัน สามัญชนนั้นจะมีสองชื่อ ชนชั้นสูงจะมีสาม รวมฉายาเป็นสี่ ส่วนราชวงศ์จะมีสี่ รวมฉายาด้วยจะเป็นห้า ดังนั้นแล้ว จิกนิฟ รุน ฟารอด เอลนิกซ์ ที่มีเพียงสี่ชื่อ จึงถูกเยาะเย้ยว่าไม่ใช่ราชวงศ์ที่แท้จริงครับผม เข้าสู่เนื้อหากันครับผม ฉากที่มีการถามถึงเบรนว่ากำลังทำอะไรอยู่นั้น เบรนได้รวบรวมเด็กๆที่มีความสามารถด้านดาบมารวมตัวกันโดยองค์หญิงเรนเนอร์ได้พูดว่าคุณเบรนถูกหัวหน้านักรบกาเซฟสโตนอฟพูดว่าช่วยมารับตำแหน่งหัวหน้านักรบด้วย แต่คุณเบรนคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ จึงได้ออกค้นหาบุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้านักรบ เพื่อที่ตัวของคุณเบรนนั้นจะช่วยฝึกฝนให้ครับ ฉากต่อมานะครับผม ในฉากที่องค์ชายซาแนกได้พูดกับองค์หญิงเรนเนอร์ไว้ว่าถ้าตนได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วจะมอบที่ดินที่ห่างไกลให้เรนเนอร์สักแห่ง และไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจนบั้นปลายชีวิตเถอะ แต่ในนิยายแปลไทยได้แปลไว้ว่า หากข้าได้เป็นกษัตริย์จะมอบที่ดินห่างไกลสักแห่งให้เจ้าจงไปอยู่ที่นั่นเถอะ เมื่อองค์หญิงเรนเนอร์ตอบรับซาแนกจึงได้กล่าวต่อว่าถ้าส่งไปแล้วข้าจะไม่เรียกเจ้ากลับมาเมืองหลวงอีกเป็นครั้งที่สอง แม้พูดไม่ได้ว่าสะดวกสบายแต่ก็อาศัยได้โดยไม่มีความทุกข์จงอยู่ที่นั่นไปจนกว่าจะตายก็แล้วกันนอกจากนั้นแล้วองค์ชายซาแนกยังได้พูดต่ออีกว่าเจ้าจะรับเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ที่ไหนมาเป็นลูกก็ได้ทำตามใจชอบเลย ฉากถัดมาครับผมในฉากที่คณะทูตของอาณาจักรมนตรามาเยือนอาณาจักรเรียทีเซ่ องค์ชายซาแนกได้ออกมาต้อนรับคณะทูตซึ่งหัวหน้าคณะทูตนั่นก็คืออัลเบโดเมื่อองค์ชายซาแนกได้เห็นอัลเบโดถึงกับตะลึงรู้สึกได้ว่าบุคคลที่ก้าวลงมานั้นงดงามนัก ซาแนกไม่รู้ว่ามีคำพูดเหนือกว่านั้นหรือไม่พูดได้อย่างเดียวเท่านั้นว่าเป็นหญิงสาวเลอโฉมทั้งที่คิดว่าไม่มีใครงดงามเท่าเรนเนอร์แล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้น หากให้เปรียบเทียบความแตกต่างของทั้งสองก็คือ เรนเนอร์มีความงดงามเป็นประกายเจิดจ้าส่วนอัลเบโดมีความงดงามยั่วยวนบางเบาของความมืดครับผม ขอเสริมข้อมูลของขุนนางคนหนึ่งที่ทุกคนดูแล้วก็จะหมั่นไส้หมอนี่เหลือเกินนั่นก็คือฟิลิปนั่นเองครับผมฟิลิปนั้นเป็นลูกชายคนที่สามของตระกูลขุนนางแต่ถึงจะบอกว่าเป็นขุนนางแต่ตระกูลของฟิลิปนั้นไม่ได้ร่ำรวยทำให้ลูกชายคนโตเป็นคนสืบทอดตระกูลส่วนลูกชายคนรองนั้นเป็นตัวสำรองแทนลูกชายคนโต ทำให้ลูกชายคนที่สามนั้นกลายเป็นคนไร้ค่า ถ้าเป็นตระกูลขุนนางที่มีฐานะก็อาจจะมอบเงินสักก้อนให้กับลูกชายคนที่สามเอาไว้ไปตั้งตัวแต่กลับกันตระกูลอย่างฟิลิปแล้วลูกชายคนที่สามยังไงก็ต้องออกจากบ้านไปทำงานชาวไร่อยู่ดี ทำให้ฟิลิปนั้นรู้สึกขอบคุณและรู้สึกใกล้ชิดกับอาณาจักรมนตราเนื่องด้วยลูกชายคนรองของตระกูลได้ล้มป่วยตายไปและลูกชายคนโตนั้นได้ออกไปสู้กับอาณาจักรมนตราในสงครามแล้วไม่ได้กลับมาคาดว่าเสียชีวิตทำให้สถานะของฟิลิปกลายเป็นผู้สืบทอดของตระกูลทันที ในฉากที่หลังจากงานเลี้ยงของอัลเบโดต้องการพักผ่อน ห้องที่อัลเบโดได้เข้าไปนั้นอัลเบโดได้เข้าไปพบกับหัวหน้าของกลุ่ม แปด นิ้วที่ยังเหลืออยู่ เพื่อสั่งการในเรื่องต่างๆในอาณาจักรรีเอทีเซ่ และเพื่อให้หาข้อมูลเกี่ยวกับ magic item ที่ใช้เกี่ยวกับการควบคุมจิตใจนั่นเองครับ โดยที่อัลเบโดมาที่เมืองหลวงนั้นมีเหตุผล สี่ ประการ หนึ่ง คือออกคำสั่งการจัดส่งสินค้า สอง สร้างข้ออ้างในการก่อสงคราม สาม การวางหมากเพื่อเป้าหมายส่วนตัว สี่ การต่อรองกับเจ้าของห้อง นั่นก็คือองค์หญิงเรนเนอร์ ไม่สิ ต้องบอกว่ามามอบรางวัลให้ต่างหาก จากนั้นนะครับ เนื้อหาข้อมูลต่อไปนี้มีการ spoil นิดหน่อยนะครับ เรามาว่ากันในเรื่องของฮิวมาซิกเนอุสกันนะครับผม ฮิวมาเป็นหนึ่งหัวหน้ากลุ่มขององค์กรลับใต้ดิน แปด นิ้ว เป็นผู้ดูแลกลุ่มซื้อขายยาเสพติด เธอเป็นหญิงสาวที่ผิวขาวซีดราวกับคนป่วยในชุดสีขาว มีรอยสักรูปงูพาดยาวตั้งแต่ไหล่ขวาจนถึงแขน ทั้งการแต่งกายและบรรยากาศรอบตัวทำให้เธอดูเหมือนโสเภณีชั้นสูง ฮิวมาใช้วิธีการหลอกล่อให้อีกฝ่ายมาที่คฤหาสน์แล้วจัดหาสุรานารีและยาเสพติดให้ จากนั้นเมื่ออีกฝ่ายได้รับตำแหน่งหรือสืบทอดตระกูลขุนนางต่างๆ เธอก็นำเรื่องมาแบล็กเมย์เหล่าขุนนางทำให้เหล่าขุนนางทั้งหลายมาอยู่ใต้อำนาจขององค์กร จนทำให้เธอไต่เต้าขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ รอยสักลูกงูของเธอก็คือ Tattoo of Viper สามารถกลายเป็นงูออกมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ ซึ่งเขี้ยวของมันมีพิษที่ร้ายแรง ไว้สำหรับสังหารเหยื่อให้ตายสนิท ข้อเสียคือเมื่อร่างเสมือนของตัวงูถูกฆ่าตาย จะต้องทำการพักฟื้นตัวเองหนึ่งวัน ภายหลังจากที่ถูกทรมานโดยเคียวคุโค ทำให้จิตใจเธอบอบช้ำแตกสลาย จมอยู่ความสิ้นหวังและเริ่มที่จะไม่สามารถทานอาหารได้ปกติ เพราะมันทำให้ฮิวมานึกถึงตอนที่บรรดาแมลงสาบวิ่งเข้าไปในปากผ่านลำคอ ลงไปกัดกินอวัยวะภายในตัวเธอ ทำให้ฮิวมาซูบผอมลงเรื่อยๆ จนภายนอกดูเหมือนหญิงชรา หลังจากที่เธอถูกบังคับให้ทรยศ แปด นิ้ว ฮิวมาได้รับหน้าที่ให้ดูแลฟิลิปขุนนางโง่คนหนึ่ง ที่นาซาริเก็บไว้เป็นตัวหมาก เพื่อใช้แล้วทิ้ง ในเกมการเมืองของราชอาณาจักรเอทิเซ่ ทว่าฟิลิปที่ทำนอกเหนือคำสั่งโดยพลการทำให้ฮิวมาถูกอัลเบโดพาไปหาไอซ์เพื่อตัดสินโทษ อย่างไรก็ตามไอซ์ได้ยกโทษให้กับฮิวมาที่ไม่มีส่วนรู้เห็น กับการกระทำของฟิลิปทำให้ฮิวมาที่เคยหวาดกลัวหันมานับถือและเทิดทูนไอซ์ เมื่อกลับไปพบเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆในองค์กรฮิวมาก็ได้เกลี้ยกล่อมให้พวกเขาเชื่อว่าไอซ์นั้นไม่ใช่ผู้ปกครองที่น่ากลัว แต่เป็นเจ้านายที่มีเหตุและมีผล และมีความเมตตาต่อลูกน้องที่จงรักภักดีอีกด้วยครับ นี่ก็เป็นข้อมูลในตอนที่สองของ Overlord ภาคที่สี่นะครับผม เป็นข้อมูลที่ไม่มี หรืออาจจะมีเสริมมา ถ้าคุณผู้ชมชอบโปรดกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องโซลัม สวัสดีครับ